บ้านไม้สักทอง ราคาสามล้านห้าไปดูกันค่ะ มาดามคะ บ้านหลังนี้ทำจากไม้สักทองแท้ทั้งหลัง
ค่ะ หลังนี้นะคะใช่ค่ะเราจะใช้ตั้งแต่โครงหลังคาไม้เครื่องทั้งหมดนะคะจนถึงเสาบ้านเนี่ยเป็นไม้สักทองแท้ทุกชิ้นนะคะเพราะว่ามันจะหมดปัญหาเรื่องปลวกค่ะ
เลย ปลวกไม่ขึ้น
ค่ะปลวกไม่ขึ้นค่ะ
แล้วหลายคนจะห่วงว่ามันบวมน้ำ
อ๋อไม่อันนี้เป็นไม้สักแก่นะคะอายุอายุไม้สักเนี่ยสามสี่สิบปี
งั้นพาเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะเชิญชมนะคะอันนี้ก็เราจะมีชานบันไดนะคะที่มีหลังคาคลุมหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบันไดก็จะยืดอายุการใช้งาน
โอ้ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียก
ค่ะ อันนี้มีเรียกชานพักค่ะชานพักเราก็จะมีฉลุสวยงามนะคะแข็งแรงนะคะ
ชานพักเหรอคะ อ่า
มีเป็นไม้ชิ้นใหญ่หมด
โอ้ไม้สวยมาก
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมที่ฝนมารีวิวบ้านไม้สักทอง
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหลัง ปกติเนี่ยเอ่อเราไปเห็นบ้านไม้อื่นเนี่ยมันก็จะเป็น ไม่ใช่สักทองทั้งหลัง มันจะมีบางส่วนที่ไม่ใช่สักทอง
ค่ะ
แต่นี่ก็คือ่ตั้งแต่หลังคายันเสายันทั้งหมดเลย
ใช ค่ะ ทุกชิ้นเลยค่ะทุกชิ้นในบ้านนะคะก็จะเป็นไม้สักหมดประตูหน้าต่างนะคะค่ะอย่างประตูพวกนี้ค่ะเราก็จะใช้เป็นกรอบไม้สักเก่านะคะเพราะไม้สักเก่าเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องการบิดงอค่ะ
อืม
ไม้สักเก่าเนี่ยปกติมันจะหายากมากนะ
ขอถามมาดามเป็นความรู้ไม้สักเก่าอายุเยอะเนี่ยต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะไม่มีปัญหาเรื่องบวมน้ำปวก
ค่ะ
กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยิ่งเก็บนานเก็บเก็บมาเก่าอ่ะยิ่งดีต้องเก็บแบบเป็นสิบปีอ่ะ
อ๋อ
ค่ะนะคะ
คุณผู้ชมพามาดูประตู ประตูสวยมาก
ค่ะ
เป็นสีทอง
ประตูนี้ก็เป็นประตูไม้สักนะคะประตูไม้สัก ค่ะอันนี้จะเป็นบานเลื่อนรูปหงส์ค่ะ
อันนี้เป็นรูป
เป็นประตูหงส์
หงสีทอง
ค่ะสีทองอันนี้เดี๋ยวเราก็จะติดกระจกเจียปรีนะเจียปรีสองสองด้านนะคะ
ค่ะ มีกี่ห้องคะเนี่ย
ค่ะหลังนี้นะคะมีสองห้องนอนมีหนึ่งห้องนอนเล็กซึ่งก็ไม่เล็กนะคะ ห้องนอนเล็ก
ไม่เล็กค่ะไม่เล็ก
อันนี้เรียกว่าห้องนอนเล็กของเรานะคะค่ะก็จะมี หน้าต่างระบายอากาศรอบด้านนะคะ ผนังเป็นไม้สักฝาสองชั้นค่ะ
หมายถึงว่ามีอยู่สองชั้น
ค่ะสองชั้นค่ะสมัยก่อนนี้จะเป็นฝาชั้นเดียวแต่แต่หลังเนี่ยเราจะทำเป็นฝาสองชั้นและมันจะได้แสงเอ่ยอะไรเอ่ยความร้อนก็จะไม่เข้ามาค่ะ
ประกบกันใช่ไหมคะ อ๋อ โอ้
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ค่ะห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นไม้ทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าลูกค้าอยากจะเป็นห้องน้ำปูนก็ก็เปลี่ยนเป็นห้องน้ำปูนได้แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์อย่างเงี้ยเราอยากจะให้เป็นคงความเป็นไม้สักทั้งหมดไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ห้องห้องนี้คืออะไร
อ๋อห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ซึ่งทะลุมาห้องน้ำได้เราสามารถจะกั้นห้องน้ำเพิ่มเป็นสองห้องได้นะคะอันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่
อ๋อทะลุเข้าห้องน้ำได้ โอ้สมชื่อห้องนอนใหญ่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ห้องนอนใหญ่นี่ก็ใหญ่มากเลย ความกว้าง สา จุดห้า คูณ เจ็ด เมตร ห้องนอนห้องเดียวนะคะ
อืม
ก็มีฝ้าหลุมให้ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ก็สามารถจะทะลุจากห้องนอนไปห้องน้ำได้เช่นกันนะคะ
ก็คือ ห้องน้ำเมื่อกี้ที่เราดูใช่ไหมคะ
ค่ะเชื่อมกันค่ะ
ก็เปิดเข้าไปตรงนี้ได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ ในห้องน้ำเราก็จะมีบานประตูบานบานหน้าต่างบานใหญ่ให้ด้วยนะคะ ก็ช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ
หลังนี้นี่พื้นที่ทั้งหมดนี่ขนาดเท่าไหร่คะ
พื้นที่ประมาณรวมชายคาด้วยเนี่ยต้องการพื้นที่ประมาณเก้า เก้าเมตรนะคะ คูณ สิบสอง เมตร อันนี้คือเฉพาะตัวบ้านนะคะ ไม่รวมซุ้มอีก
ค่ะแล้วถ้าใครต้องการสั่งซื้อนี่ต้องทำยังไงคะ
ค่ะ สั่งซื้อก็เราต้องมาคุยกันนะคะ คุยกันเรื่องพื้นที่บ้าน แล้วก็อาจจะวางมัดจำไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่ะ
อืมแล้วก็ขนทีมงานไปสร้างให้ที่นู่นเลย
ใช่ใช่ แล้วเราก็จะขนทีมงานขนไม้ขนอะไรไปสร้างนะคะ ระยะเวลาก่อสร้างเนี่ยก็หลังเล็กเนี่ยก็ไม่เกิน สี่ เดือนหลังใหญ่ก็ประมาณหกเดือน
อืมโอ้ถือว่าเร็วถือว่าเร็วค่ะ
ถือว่าเร็วมากค่ะ เร็วมาก เพราะว่าเราทีมงานของเราเนี่ยเชี่ยวชาญมากว่า ยี่สิบ ปี เรารู้ลูกค้าทุกคนน่ะอยากจะใช้เร็วๆ
<laughs> ทุกคนใจร้อน
นะคะค่ะ ใช่ใจร้อนค่ะ
ข้อดีของบ้านไม้สักแท้เนี่ยคืออะไรคะมาดาม
โอ้โห ไม้สักแท้นี่มันคุณค่ามันนะคะ เหนือกาลเวลาอยู่แล้ว อย่างเราสร้างบ้านปูนราคา สี่ ล้านกับบ้านไม้สักราคา สี่ ล้านเนี่ย ความ ฟีลลิ่ง คนที่เห็นเนี่ยมันผิดกัน ใช่ไหมคะ แต่บ้านไม้สักเนี่ยยิ่งอยู่นานยิ่งมีคุณค่า เพราะว่าไม้อะมันหายากขึ้นทุกวัน มันเป็นอยู่กับธรรมชาติด้วยค่ะนะคะ สุขภาพร่างกายจิตใจอย่างเงี้ยมันทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่บ้านไม้สักเนี่ยมันจะช่วยทำให้สุขภาพดีด้วย
อยากดูของจริงได้ก็มาที่เรือนไทยแจ้งวัฒนะได้เลยนะคะบ้านไม้สักทองแท้ทั้งหลังแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะมาดาม
ค่ะ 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 หลังนี้อยู่ที่ราคา สามล้านห้าค่ะ
ใครสนใจผลปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ